หนาฉันได้เป็นหนาเจ้าตอนนี้
โอ้เบียก
เอาอยากขึ้นในห้อง
เดี๋ยวมันระบบกำลังทำงาน
ไปทำงานสา
สมมตินี่คือคนแบบขี่ห้อนงุดงิดโน่นนี่นั่นแต่ปะกี้แล้วโอ้ยไปหาเก็บหมากมาอยู่ฟินแลนด์คือบ่เห็นจมเห็นหยัง
จมบอกเองว่าไง
หันมาถึงหนาหันมาถึงหนา อย่างมันคือมืดเหรอเธอ
เอาเสียงขึ้นมา
เออ
ประหยัดแบตไง
เสียประหยัดเห็นแบบนี้ล่ะ ปาดแบตเหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ประหยัดแบตโอ้ย แบตข่อยเหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็เป็นประหยัดเลยใส่ลงไปเปียง
ฉันประหยัดความประหยัดไงพี่โน้ต
เออเศร้าเศร้าเศร้า ฉันว่าเธอคนกินยาเด้
ยาอย่าง
ยาประสาท กับยายนกไปน้ำกันเลยกันมีโอกาส
ฉันกินอยู่แล้วกินอยู่ประจำอยู่แล้ว
จริงๆบีเธอต้องกินยา
<coughs> พี่น้องอย่าลืมกดซื้อบัตรเดอร์ให้กำลังใจเด็กแกงโตเกียวเฮ้า
บริยังดอกไอพี่นี่
ว่าได้ยังดอกให้ซ้อมมือแม่ เต้นนี่กับเบิร์ดไลน์แหละพี่น้องซื้ออุปกรณ์
แม่งก็โอ้ยเมื่อแต่บ้านหกร้อยเนี่ย
ไม่หมดเยอะจริงเพราะซื้อท่อซื้อเหล็กซื้ออะไรมันก็หลายเป็นเยอะอยู่
ถุงปุ๋ยสามร้อย ช็อตฟิวเต
ช็อตฟิล
คือยัยโนยัยโนกันแต่ไรสดอยู่ดีเขาหลอกใช้เธอเตกูวี่ทิมเลยฟินเด
แล้วก็มีแบบคลองหน้าบ้านต้นน้ำเล่นดี
ดีมากเลยเนี่ยชอบตรงนี้แหละพวกเธอก็เอาลูกน้องมาเล่นน้ำที่แล้วเราก็ตายไปเนี่ย ศูนย์
ไม่มันคลองข้างหัวเขานี้เอง อืม
มันดีนะมีน้ำตลอดบิ๊กเฮ้ยพี่ขอทำนาปังได้ไหม ไม่จะขึ้นยังไงเนี่ยไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยเธอ
จอดตรงข้ามเดินได้เลยหน้าร้านมาน่ะ ที่จะเข้านี่ มันมันเป็นตะยานไหมท่านเขา
เออ
จอดทางฉันจอดตัวนี้ตลอดนี่เขาเป็นแน่ยานน่ะชิดน่ะ ใครจอดอยู่จะเคยมาซื้อหมาเขาอยู่
เคยแต่มันเผื่อมันไอ้นี่มาอากาศเท่าไหร่ว่าสวยให้ดู
โอ้ยเขาไม่ได้ปล่อยออกมา แว่นพิษบูเป็นหมาหมูดอก
อเมริกัน
เจ้าซื้อหมาอย่างจะได้หมาสุด
นี่เออเลี้ยงอยู่บ้านเลี้ยงเยอะ
ร้านนี้น่ะร้านที่อยู่ทุกวันนี้น่ะ
เออมาซื้อกับเขานี่แหละซื้อร้านนี้แหละจำได้อยู่
เอาเป็นคนเลี้ยงหมาได้หรอ
ฉันเป็นคนรักหมารักแมวผู้พาเรียกหอนก
เจ๊
เออ นี่ยายมุ่นไปใส่ว่าอะไรจนติดหมาติดอย่าง
ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่โฆษณากันก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวแบบเลิศๆ
บรรยากาศดีมากเลย
สงบเสงี่ยมดีเด้ อันนั้นก็เป็นร้านซอยจุขายเนื้อสด
สุดยอดยี่หลีแบบนั้นบอกเลยป้าเดี๋ยวนี้แหม่อย่ามาซื้อไว้ยี่หลีวันคนไทยกว่านี่
ก็ข้างๆเขาจะขายสามไร่
พี่จะมาซื้อไว้เอาไปปลูกเขา
อย่ามาสื่อถอยอย่ามาอยู่ไกลกันทั่วไปอยู่หมองมันไกลๆก็หันแน่
ว่าก็ซื้อดอก
ห้องเจ้าตัวกับมี่เหรอแม่สิไป ซื้อเห็นอย่าง สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้ไม่มีแม่วันนี้ สวัสดิ์เสวยหนึ่งวันเอาก๋วยเตี๋ยว
คือว่าแสบครับแสบเนี่ยครับ
เนื้อเบอร์ตี โอ้เอาก๋วยเตี๋ยวกับหมูอะไรแม่
อาหารตามสั่งกับมี่บอกครับ
นี่ อยู่ใกล้บ้านเราเลยอ่ะอยู่ใกล้ของที่ดินเราเลยอ่ะ
เปียกแล้วมานี่ อ่าแม่บอกว่าดูฉันทุกวันในโทรศัพท์บอกว่าว่าหน้าแร่ไม่เห็นแร่เลยตัวจริง
อะไร
เอางี้เลยหัวซื้อมือ
เออ
ยังก่อนแม่แม่มาได้ก่อน
เห็นบอสโนด
ว่า
หัวเราะทุกวันอะไรแกไลฟ์สดอ่ะบ่หนาเลยคือในโทรศัพท์เนี่ย
เป็นบอ
บ่หนาเลยคือเขาว่าเลย
ขนาดแร่บอสบีก็เบาดอก
โอ
แม่บอเหลนบอ
้
กะเพราหมูสับ
เออสวยมัว
ก๋วยเตี๋ยว
เอาเส้น
เส้นเล็ก
มาบ่ายสามมาเบิดน้ำเพื่อขายดีก็ด้วย
เอา
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
ไม่เอา
ข้างล่างเป็นแบบว่าเป็นคาเฟ่เป็นยังสิไหม นี่ข้างล่างเป็นสิไหม
ร้านเนี่ยสุดยอดเลย
ร้านคุณแม่เพิ่นจะเป็นที่นั่งแบบเลิศๆ
พี่เบานอนนาเรามั่น
อืม
ไล่เลยคนแช่เราคนสามพัน
มองนั่งกับเป็นสีพี่น้องเลิศๆดิอยู่แถวบ้านเลย
เนี่ยพี่เบานอน
อยู่แถวบ้านเลย นั่งมุมนั้นนี่ใครอยากนั่งมุมไหนก็นั่งเพิ่นจัดดอกไม้จัดสวยเพิ่นได้พี่น้อง บรรยากาศดีบ่ พี่นะ บรรยากาศเต็มสิบเนาะ ดินอันนั้นคือ special อยู่นู่น บรรยากาศเลิศอ่ะ พญายนมอยู่หันพญายนม พญายนม บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ที่ร้าน อยู่เนี่ยไงอันนี้เป็นสถานที่ของเราเนาะเป็น ที่ดินเราที่ดินเราจะยาวจากตรงนู้นที่ดินบ่อนของโตเกียวอ่ะจากนี้ยาวลงไปนู้น ถึงนู่นเลย แล้วก็เป็นวิววัด อารามหลวงวัดทุ่งเศรษฐีอันนี้คือวิวจากออฟฟิศเรา เสียเวลาสามประมาณปีนึงพี่น้องปีนึงของประมาณปีนึงอ่ะหมดสัญญาที่ตึกเก่าที่เราเช่าอ่ะถึงจะได้กลับมาอยู่แถวนี้อ่ะ พี่ต้องน้ำอะไร
ตัวน้ำแบบ
เดี๋ยวเราจะ
ที่คุณเคยครับ
ฉันไม่ค่อยจะกินโค้กจักเถื่อ
ไม่ต้องกินอย่างเดียวคุณอ้วน
ความมันอ้วน บ่อ้วนแบบมันบดีต่อสุขภาพความหรอคืออยากไปนานเลยแล้วฟังเนี่ย
ไม่ได้สุขภาพเด็ก
ไม่ไม่กิน เออฝั่งนี้สว่างไปนั่งฝั่งนี้ดีกว่า
มา
ก็นั่งนั่งอยู่หันเลยเข้าไปข้างใน
มันจะ ชนกันไง
บัวชน นี่มาชดเนี่ย
เธอต้องเช็ดหน้ากล้องไหมมันลายมาก
เขาจะไม่ที่สุบารันอันนี้ มันหมด ว่าสำเก่า บรรยากาศดี
ดีดีจริง แม่แถวนี้ไม่ว่าอยากขายทีบ่ โอ้ยมาอยู่ไกลแล้วไรถอน ก็อยากอยู่ไกลแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้อยู่ยังตอนนี้
แล้ว แล้วปากเป็น พี่น้องร้านอะร้านนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็อร่อย
ภาษาอะไร
เปล่าไง เมื่ออยากนอนนี่นี่ถึงไม่นกตัวมาสองมือสามมือแล้ว
มึงดีเลย
มันนี่ว่าไป วันนี้
ไม่กินไม่กินพะโล้บาร์บี้หรอ
วันนี้ทำโพโล้จริงเหรอ ไปซื้อเอาซะ
ฮะ
เฮียนี่มันยาก แต่อย่างอื่นเนี่ย
ถ้ากินฝีมือฉันรวด อีดี
แต่น้องลูกแก้วว่าจะมาตำส้มตำให้พี่โน้ตกินอยู่นะในในน้องเขาโพสต์อะว่า
วันไหน
ก็ไม่รู้ พี่โน้ตหนูจะไปตำส้มตำให้พี่โน้ตเรียกว่าใส่ปลาร้าด้วยนะกับชูรส
อ๋อ สัญญากินรวดเนี่ย
ซื้อพี่น้องครับซื้อตั๋วซื้อบัตรเขากุ้มปิดได้ไว้ด้วยครับเดี๋ยวแอดมินเราห้าสิบชีวิตแต่ว่าคนอนุมัติแค่สองคน จะทยอยอนุมัติให้นะครับแม่มันบ่ทันเด้
หน้ามืด
อยากนั่ง ผู้ได้อยากนั่งไกล เขาอยากนั่งไกลข่อยเขาว่าทั้งนั้นมันนานแหละ